สวัสดีครับ อันนี้ก็ มารีวิวรีวิวเครื่องครับ รีวิวเครื่องทางร้านครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของ อ่าเครื่องจีนนะครับ แต่ว่าเรามาวางระบบใหม่ วางระบบใหม่คือ เครื่องเรา reset มาใหม่หมดเลย เอาตามที่ทางร้านที่ อ่าคำนวณออกมาใหม่หมดเลย ถ้าใครหลาย ๆ คนเคยใช้เครื่องรุ่นนี้น่าจะรู้ว่าของมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ทีนี้เรามาวางระบบใหม่นี้คือ อทำให้มันดีกว่ากว่าเดิมหลายเท่าเลยระบบนะ ส่วนระบบนะคือระบบการแบบ การการให้ตัวการทรงตัวนี่คล่องไม่ไม่สะดุด อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาวางระบบคือ อันนี้อันนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จระบบนี้เราติดตั้งมาไม่เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มารีวิวเครื่องตัวนี้ครับ เครื่องตัวนี้ถ้า เขาเขาติดยี่ห้อนะครับเอ่อน่าจะเป็น Big Wood ครับ น่าจะเป็น Big Wood แต่เครื่อง original ดังดังเดิมของ Big Wood นะ ถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Big Wood น่าน่าน่าจะเคยเห็นเครื่องว่า มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่า อ่ามีมีกระปุกเกียร์อยู่ด้านข้างครับ แต่แต่แต่อยู่ๆมาวันนี้ก็ตัวตัวแบบนี้ไม่มีกระปุกเกียร์ไม่มีอะไร ก็ก็ติดป้าย Big Wood เหมือนกัน เครื่องแบบนี้น่าจะมี เยอะอ่าเริ่มเริ่มจะเข้ามาในไทยน่าน่าจะเป็นช่วง ปีหกสองปีหกสองนี่จะเข้ามาเยอะ เครื่อง เมื่อก็ทำมายาวนานแล้วครับ เครื่องรุ่นนี้ที่ที่เราเอามาวางระบบใหม่ เอามาวางระบบใหม่นี้คือเริ่มตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วแต่ว่า แต่ว่าทางร้านไม่ได้รีวิวครับ ไม่ได้รีวิวการซ่อมการอะไร เพราะว่า เมื่อก่อนเครื่องมันไม่ได้เยอะเอ้คนที่ขายเครื่องมันไม่ได้เยอะ ทีนี้เรา เราทำไม่ทันอยู่แล้ว ไม่ไม่รีวิวแค่ว่ารีวิวแค่ว่ารีวิว test test เวลาใส่ไม้แค่นั้นครับ ไม่ได้รีวิวว่าเราทำอะไรไปบ้าง แต่นี่เราเรามารีวิว รีวิวว่าเครื่องของเราอะ หน้าตาไม่เหมือนเขายิ่ง แต่ว่า ภายในอะไม่เหมือน เออ อะไรประมาณนี้ภายในไม่เหมือน เพราะว่าลูกปงลูกปืนอะไรเราใช้ของแพงหมดเลย วางระบบวางเฟืองวางอะไรมาไม่หมดเลย ทีนี้คนมันขายเยอะ ช่วงนี้คนคนที่ขายเครื่องมันจะเพิ่มเยอะขึ้น เมื่อก่อนมีไม่เยอะ งานก็ ขายดีมาก แต่ช่วงนี้ เราก็เลยมารีวิวว่า เออเครื่อง ลูกค้าหลาย ๆ คนก็ดูดูไม่เป็นหรอก รู้แต่ว่า อ่าใครราคาแพง คือ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะใครหรือผมก็ช่าง เลือกซื้อราคาถูกอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมมารีวิวให้ดูว่าเครื่อง เครื่องถ้าเอาไปใช้งานต้องตัดสินใจให้ดีครับ ว่าเออเครื่องของเราก็วางระบบมาใหม่หมดนะครับ คือไม่ไม่ไม่ได้มาทำลวกๆขายนะครับ เออถ้าถ้าจะเอาไปใช้งานก็เราก็มารีวิวให้ดูแล้วว่าเครื่องของเราเราทำสุดแล้ว สุดฝีมือของเราแล้วคือใช้งานดีแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเครื่องเครื่องไดนิชิหรือเครื่อง หลายๆรุ่นนะครับ ที่ที่ทั้งที่ที่เอ่อของตลาดที่เขาขายกันเยอะ เครื่องจากทางร้านนะครับ เราวางระบบใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นไดนิชิหรืออะไร ถ้าเป็น สิบหก นิ้วตัวนี้เราก็วางระบบใหม่ด้วย ตัวไหนที่ว่าเนื้อที่มันได้เราเรา reset ระบบใหม่ได้ แต่งแต่งให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยครับ เราจะทำเลย เครื่องบางเครื่องครับ เครื่องบางเครื่อง อ่าลูกค้าแต่แต่ละคนนี่ไม่ค่อยจะมีประสบการณ์ ไม่ค่อยจะมีความรู้อยู่แล้ว ทีนี้เรามาทำคลิปให้ให้ดูครับ คืออย่างเช่นเครื่องบางเครื่องครับ เครื่องบางเครื่องคือทำขึ้นมาเนี่ยโหลดมันหนัก บางคนก็ใช้ไฟบาน ไฟบานนี่คือบางทีเขาเขาติดใจอยู่แล้วว่า เออต้องต้องได้เครื่องนั้นเครื่องนี้ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยใช้ระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งทั้งร้านนะครับ คือผมนี่คือบอกได้เลยว่าผมมีความรู้ทั้งด้านเครื่องกลหรือช่างไฟอะไรพวกนี้คือผมมีความรู้หมด เออเรียนมาโดยตรงเลย ผมสามารถแนะนำได้เครื่องบางเครื่องที่ว่าไม่สามารถที่จะใช้กับไฟบ้านได้โหลดโหลดมันหนัก โหลดมันหนักนี่คือกำลังมอเตอร์สามแรงสามแรงสมมุติว่าไฟสามสิบแอมป์เงี้ยสามแรงมันรองรับได้แค่สามแรงมอเตอร์ไฟบ้านประมาณนี้ครับถ้าใช้ห้าแรงขึ้นมาก็ไฟไม่พออีก คือบางคนไม่เอ่อพูดพูดตรงๆเลยคือช่างช่างบางคนนะครับ ช่างบางคนนะครับ คือไม่มีความรู้อะไรเลย คือถ้าถ้ากำลังไม่พอก็เพิ่มแรงมอเตอร์ครับ เพิ่มเรื่อยๆสามแรงแล้วเหมือนจะว่าอืดฉุดไม่ไม่ไม่ฟิวดึงดึงไม่ไม่ไม่กระชุกไม่กระชากอะไรประมาณนี้เพิ่มอีกเป็นห้าแรง แต่บางคนก็เพิ่มไปเรื่อยๆถึงเจ็ดแรง ถึงเจ็ดแรงสิบแรงก็เพิ่มไปเรื่อย เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ครับ ไม่มีความรู้ยังไงคืออ่ากระแสของไฟกับกำลังของมอเตอร์มันต้องสัมพันธ์กันครับ คือบางทีเนี่ยไฟมันมาไม่พอคุณจะเพิ่มกี่แรงก็ช่าง ก็ไม่มีแรงเหมือนเดิมครับ ก็เลยมาให้ความรู้แบบย่อๆเลยคลิปนี้ ว่าไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน ไฟบ้านนะถ้าไม่มีหม้อหม้อแปลงไม่ใช่หม้อมิเตอร์นะครับถ้าไม่มีหม้อแปลงเป็นของตัวเองนะเป็น อ่า อยู่อยู่ปลายทรายอยู่อยู่กลางทรายไม่ไม่ได้มีหม้อแปลงส่วนตัวอยู่อยู่ในบ้านของตัวเราเองนะครับ สามแรงนี่คือ สุดแล้วครับสามแรงคือสุดแล้วเดี๋ยวผมจะอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะทำว่าเออสาสามแรงห้าแรงสิบแรงว่าเออมันเพราะอะไรแอมสามสิบแอมอย่างเงี้ย ไฟบ้านนะเดี๋ยวจะให้ความรู้แต่ว่า ก็คลิปนี้ก็บอกสั้นๆว่า การที่เครื่องใช้ไฟบ้านนี่มัน โหลดมันไม่เกินสามแรงหรอกคือถ้าเราเพิ่มแรงมอเตอร์มันจะมี ผลกระทบต่อระบบไฟอีกว่าเออไฟมาไม่พออย่างนั้นอย่างนี้ เออทีนี้ก็มาจบเพียงเท่านี้ครับคือสำหรับคนที่ คนคนที่เพิ่มชอบเพิ่มแรงมอเตอร์ครับแล้วคนที่ใช้ไฟบ้านก็มีปัญหานี้อยู่เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้แต่ถ้าแต่ก็พยายามให้ความ รู้ตรงนี้แล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ